จเจริญพรศรัทธาสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านวันนี้เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ได้มาร่วมบุญกุศลกับวัดประสมกายโดยการนำของพระเลษพระคุณพระยาคุณประเทศพ,พิยานมามุลี แล้วก็ไล่จัดพิธีสำคัญวันนี้ก็คืออัญเชิญรูปหล่อทองคำของพระเรษพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำองค์ที่ห้ามาบริสธฐานที่วัดโบสถ์บนแห่งนี้ซึ่งรามกำหนดการที่พระเรษพระคุณทยคุณประเทพรายมาวุนี จะหลอพระพุทธรูปหลวงปู่ทองคำก็มีกำหนดเจดองค์เลยกันก็บริษัทตามที่ต่งางๆตามที่ได้ทราบกันไปแล้วเมื่อปีที่แล้วก็ได้นำไปบริษาทที่วัดสองพี่น้องสถานที่ต่งางๆที่ นำรูปหล่อทองคำหลวงพ่อไปประดิษฐานนั้นก็เป็นสถานที่สำคัญสำคัญด้วยกันทาังนั้นสถานที่เกิดโดยรูปกายก็คือที่บริเวณบ้านเกิดของหลวงพอ่อสถานที่เกิดโดยพระวิลย ก็คือวัดสองไม่ล้องสถานที่เกิดโดยสรรมกายก็คือวัดโบสถ์บนแห่งนี้เมื่อพูดถึงตรงนี้แล้วก็ทำให้พวกเราได้เข้าใจกันว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำหรือหลวงปู่วัดปากน้ำของพวกเราเนี่ย ท่านเกิดถึงสามครั้งครั้งแรกเกิดมาเป็นคนที่บ้านเกิดของท่านก็คือคลอดจากท้องมารดาเป็นการเกิดครั้งแรกเกิดครั้งที่สองก็เกิดโดยเพศสมณะคือเกิดมาเป็นพระ เกิดเป็นพระนี่ก็เกิดโดยอาวินัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กำหนดไว้ว่าคนที่จะมาเกิดเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาได้ก็จะต้องมาตามเงื่อนไขของพระวินัยที่พระพุทธเจ้าได้กำหนดไว้นี่เป็นการเกิดครั้งที่สองของหลวงพ่อ เมื่อหลวงพ่อเลยเกิดเป็นอละสงโดยรูปภายนอกที่วัดสอง่น้องแล้วหลวงพ่อก็มาคำนึงเห็นว่าคนเราเนี่ยจะเกิดเป็นอะไรอะไรก็ตามโดยสถานะแล้วมันก็จะต้องให้เป็น พร้อมกันทั้งสองอย่างก็คือเป็นทั้งรูปกายเป็นทั้งจิตใจหลวงพ่อคิดอย่างนั้นเมื่อหลวงพ่อเกิดมาเป็นคนก็ทำให้จิตใจของหลวงพ่อเนี่ยมีความเป็นคนโดยสมบูรณ์ ก็คือเกิดในตระกูลที่มีศีลมีธรรมและหลวงพ่อก็เป็นคนมีศีลมีธรรมมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเรียกว่ามีใจฝักใฝ่อยู่ในศีลธรรมตลอดเวลาเมื่อมีโอกาสที่จะบวชเป็นพระได้หลวงพ่อก็มาบวชเป็นพระ เพราะความที่ได้อบรมจิตใจในทางศีลธรรมมาเป็นเวลานาน,านก็ทำให้ใจของท่านก่อนที่จะบวชเป็นพระก็มีความเป็นคนสมบูรณ์ก็คือเป็นทั้งร่างกายและก็เป็นทั้งจิตใจเป็นคนที่ร่างกายก็คือรูปร่างเป็นคน เป็นคนที่จิตใจก็คือจิตใจมีศีลธรรมซึ่งเป็นจิตใจของคนของพ่อก็เป็นคนโดยสมบูรณ์มาเมื่อมาบวชเป็นพระแล้วเป็นพระสงฆ์หลวงพ่อก็คำนึงถึงว่าจะต้องพยายามหาวิธีการว่าจะทำยังไงให้ใจเป็นพระด้วย เพราะการจะได้บุญได้กุศลมากๆเลยการบวชพระต้องทำใจให้เป็นพระท่านก็พยายามแสวงหาวิธีที่จะนำใจของหลวงท่านเองให้เข้าไปถึงความเป็นพระให้ได้นั่นก็คือปฏิบัติโดยเจริญสมาธิภาวนาไปเรื่อยๆเพราะใจเป็นพระนั้นพวกเราก็พอจะ เลิกจะคาดดาวกันายเป็นพระมันก็มีอาการที่ตัวเองจะกำหนดรู้ได้ว่าหนึ่งใจเป็นพระใจต้องสง,งบสองใจเป็นพระใจต้องเยือกเย็นสามใจเป็นพระใจจะต้องปลอดโปร่งสงบเย็นและปลอดโปร่ง ถ้าเข้าถึงจุดนี้ลาใจก็จะเป็นพระหลวงข้อก็ปฏิบัติเพื่อจะเข้าถึงจุดนี้มาตลอดระยะเวลาจนกระทั่งได้มาปฏิบัติธรรมที่วัดโบสถ์บนแห่งนี้และหลายที่สุดท่านก็จเจริญภาวนาจนใจเข้าถึงพระสรมมากาย นั่นก็เรียกว่าใจเข้าถึงพระสมกายแล้วก็จะเกิดความสงบความเย็นความสว่างสวัยความปลอดโปร่งน่ใจท่านเป็นพระใจท่านเข้าถึงความเป็นพระก็เรียกว่าท่านเป็นพระสมบูรณ์แบบทั้งรูปกายภายนอกแล้วก็ร้านจิตวิญญาณของท่านก็เป็นพระก็สำเร็จเรียกว่าเป็นพระได้เต็มร้อย ก็สี่วัดโบสบนแห่งนี้นั้นโบสบนจึงเลยชื่อว่าเป็นวัดหนึ่งที่มีคุณูปการละเป็นราสารที่สําคัญเป็นราสาที่สกิลสำหรับหลวงพ่อสามารถหลวงพ่อได้มาบรรลุธรรมที่นี่ที่นี้พูดถึงเรื่องการบรรลุธรรมของหลวงพ่อแล้ว มันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดว่าคนที่มีจิตใจเข้าถึงธรรมคือเข้าถึงความสงบความเย็นความปลอดโปร่งได้เนี่ยความเมตตากรุณามันจะเกิดเพราะความสบายตรงนี้ถ้าว่าใครได้สัมผัสแล้วมันจะทำให้รู้สึกว่าอยากจะให้คนอื่นได้ด้วย เพราะมันเป็นเรื่องสบายจริงๆหลวงพ่อก็เผยแพร่วิชานี้หลังจากได้บรรลุวิชาธรรมกายที่นี่แล้วท่านก็ไปเผยแพร่ครั้งแรกที่วัดบางปลาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนั่นคือเป็นสานที่ที่หลวงพ่อนำวิชาที่หลวงพ่อได้บรรลุที่วัดบทบดน,นี้ ไปเผยแพร่แต่จะได้ผลมากน้อยประการหลไม่ได้บมันเคกไว้ก็เชื่อว่าคงจะได้ผลบ้างแต่คนในยุคนั้นก็ไม่ได้สืบทอดต่อกันที่โน้นก็สามารถวิจารณ์ให้หลวงพ่อไปเปผยแพร่ไว้ในช่วงระยะเวลาถึงปัจจุบันก็จะสูญหายไปทีนี้เมื่อหลวงพ่อและบรรลุธรามได้เผยแพร่ธรรมะ ก็มาสร้างหลักในการที่จะเผยแพร่วิชาธรรมกายจะเรียกว่าสร้างหลักที่มั่นคงก็คือที่วัดปักนาำก็พยายามอบรมพยายามสั่งสอนสอนอยู่เรื่องเลียวคือสอนวิชาธรรมกายเนี่ยจะต้องพยายามให้ด้วยจิตด้วยใจของพ่อแล้วก็คิดว่าพยายามจะให้คนทั้งโลกเนี่ยเข้าถึงวิชาสมกายให้ได้ แต่จะถึงลายทั้งหมดไม่ลายก็ตามแปลว่าความปรารถนาท่านเป็นอย่างนั้นแต่ท่านก็เผยแพร่ไม่ได้หยุดเลยย่อนจนกระทั่งถึงแก่มรณาภาพไปและวิชาธรรมกายของท่านก็ยังอยู่ที่วัดปากน้ำไม่ได้แพร่ขยายออกไปในจุดอื่นๆจนกระทั่งหลวงพ่อของพวกเรา คือพระเลพระคุณพระเทพพยญาณมหามุนีและเข้ามาบวชและเข้าได้มาเรียนวิชาสมกายกับมหาอุบาสิกาจันคนลุกยูงและเข้าถึงสมากายก็เกิดจิตบิญญาณเหมือนกับที่เคยเกิดกับหลวงพ่อคืออยากให้คนอื่นเข้าถึงด้วยก็พยายามเผยแพร่ เรียกว่าเอาชีวิตเป็นเริ่มพันใครจะชอบใครจะชังก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องสมดาในเรื่องชอบเรื่องชังของคนในโลกนี้เราจะถือเป็นหลักฐานที่ําให้เกิดความท้อแท้ไม่ได้เพราะว่าไม่ว่าใครก็ตามเกิดมาในโลกนี้จะดีแค่ไหนก็ตามมันก็จะมีคนชอบคนชัง อย่างที่โบราณเขาบอกว่าคนรักเท่าผืนหลังคนฉังเท่าผืนเสือ่อคนรักก็ชื่นชมยินดีปราบปลื้มใจเมื่อเลยเห็นประเห็นเลนมากๆเหลืองดนลงไในนี้คนที่รักคนที่ศส,าสาัาธาก็ลื้มอกปลื้มใจาสาธุกันกระหึ่มจะเรียกว่าก้องฟ้ากล้องลินนเป็นคนที่ชอบใจ คนที่ไม่ชอบใจก็อาจจะมีสิถินนินทาบ้างอันนี้เราฟังแล้วก็ต้องเลิกว่ามันเป็นสมรราของโลกทั้นที่อยากจะพูดวันนี้ตรงนี้ก็คือเรื่องที่พระพุทธเจ้าสอนไว้พระเจ้าสอนเรื่องสำคัญที่สุดที่มนุษย์ทุกรูปทุกนามมนุษย์ทุกคนจะต้องมีนั่นก็คือความกตัญญูกตวเวที นี่เป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานที่คนทุกคนต้องมีเพราะคนทุกคนที่จะเกิดมาและมีชีวิตอยู่ได้เป็นปกติในโลกนี้ต้องมีบุปการีเป็นผู้เกื้อกูลกันมาก่อนเป็นผู้ช่วยเหลืออุปการะมาก่อนทังนั้นทุกคนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าตัวเราเอง กว่าจะมีวันนี้ได้ก็เพราะมีบุปกรารีช่วยอุปกราระเมื่อเรามีบุปกรารีอุปกราระให้เรามาเป็นอย่างนี้ได้ก็ต้องคิดถึงคิดถึงคุณท่านคิดถึงคุณท่านแล้วก็ต้องไปตอบแทนท่านคนที่จะสอบแทนบุปกรารีโดยเฉพาะพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า คนในสังคมหรือคนในโลกเนี่ยมันมีอยู่สามระดับแลโดยเฉพาะกล่าวให้แคบเข้ามาก็คือลูกว่าลูกนั้นมีสามระดับระดับหนึ่งเรียกว่าอภิชาตตะบุตรระดับที่สองเรียกว่าอนุชาตตะบุตรระดับต่าเรียกว่าอวัชาตตะบุตรนี่คือลูก ที่พ่าสั่งไว้ในตโยปุตสูรว่าลูกสามจะพวกลูกสามชั้นถามว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยจะปรารถนาลูกชั้นไหนก็ตอ,อบได้พุจ้าสัานก็ให้คำตอบไว้ในตัวเสร็จว่าอาภิชาติบุตรน,นั้นก็คือลูกที่สามารถพัฒนาตัวเองพัฒนาวงศะกูลให้สูงส่งกว้างขวางยิ่งใหญ่ กว่าที่พ่อแม่เคยทำไว้นั่นเรียกว่าอภิชาตระบุตรอนุชาตระบุตรก็คือรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีทรัพย์สินมรดกที่พ่อแม่ทำไว้ให้มั่นคงอยู่ตลอดไปแต่ว่าไม่ได้เพิ่มอะไรขึ้นมาเรียกว่าอนุชาตระบุตรส่วนลวาชาตระบุตรนั้นเกิดมาเพื่อทำลายวงตระกูลของพ่อแม่ ถ้าเราเอาสูตรนี้เข้ามาจับเราจะเห็นได้ว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำถ้าเราเปรียบไปแล้วก็เหมือนกับเป็นพ่อเป็นแม่ของผู้สำเร็จวิชาธรรมกายทั้งหลายในยุคปัจจุบันนี้ผู้ที่เข้าถึงวิชาธรรมกายโดยการเรียนจากหลวงพ่อไปก็ถือว่าเป็นลูกของหลวงพอ่อลูกของหลวงพ่อก็ มีอนุชาตะบุตรก็หมายความว่ารักษาสำนักไว้ได้รักษาวงตระกูลรักษาวิชาร,รมกายของหลวงพ่อไว้ได้อภิชาตะบุตรนอกจากรักษาวิชารมกายของหลวงพ่อไว้ได้ยังเผยแพร่วิชาธรมกายของหลวงพ่อให้กว้างขวางยิ่งขึ้นตามเจตนาลมของหลวงพ่อ นั่นก็คือหลวงพ่อต้องการให้วิชาสรรมการนียเผยแพร่ไปทั่วโลกแต่สมัยหลวงพ่อมันไม่มีสื่อไม่มีอะไรที่จะเผยแพร่ไปทั่วโลกได้ก็เผยแพร่อยู่ในประเทศไทยก็ได้ในบางส่วนเท่านั้นไม่กว้างขวางเหมือนอย่างปัจจุบันเมื่อพูดมาถึงประเด็นนี้ก็จะชี้ให้เห็นว่าอาหลวงพ่อ พระเทพยานมหาหมมลีของพวกเราสังหลายเนี่ยถ้าจะเปรียบในเรื่องลูกก็ต้องสือว่าเป็นอภิชาติสมุตรของหลวงพอ่อวัดปักน้ำและก็มีเหตุมีผลรองรับมากมายอย่างที่ได้พูดไปแล้วก็สามารถเผยแพร่วิชาสมกายของหลวงพอ่อวัดปักน้ำเนี่ย ให้ปรากฏไปจะเรียกว่าทั่วโลกก็ได้ปัจจุบันซึ่งทำใหวิชาธรรมก,กายเนี่ยกว้างไกลไปในโลกเดี๋ยวนี้ถ้าจะพูดกันถึงวิชาพระพุทธศา,าสนาที่เป็นที่รู้จักกันในโลกปัจจุบันเนี่ยคนจะรู้จักพระพุทธศาสนาผ่านวิชาธรรมก,กายของวัดธรรมก,กายนี้เป็นส่วนมาก เพราะยะันั้นคนที่ทำให้วิชาสมากายเผยแพร่ไปเต็มโลกอย่างนี้ได้เนี่ยต้องถือว่าเป็นอภิชาติสบุตรของพ่อแม่เป็นผู้ที่จะทำวงตระกูลให้เจริญให้มั่นคงให้รุ่งเรืองสืบไปก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่หลวงพ่อได้ทำอย่างนี้ ก็ด้วยจิตสำนึกที่ประกอบด้วยความกตัญญูกตวเวทีนั่นเองจะเห็นได้ว่าในจิตในใจของหลวงพ่อสมชโยโยนั้นเพียรพร้อมด้วยกตัญญูกตวเวทีจึงสามารถทำอย่างนี้ได้ก็คือสืบสารเจตนาลมของพ่อวัดปักําตามที่หลวงพ่อวัดปักํามกระทำไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ควรแก่การอนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่งนั้นในโอกาสที่ได้อัเชิญรูปหล่อทองคำของหลวงพ่อวัดปางน้ำมาประดิษานที่วัดโบสถ์แล้วก็มีทรชาธิสาธุชนมาร่วมโมทนาสาธุการการันเป็นจำนวนมากก็น,นับว่าเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ควรแก,กการอนุโมทนา ก็ขออนโมธนานกุศลครั้งนี้ด้วยจิตด้วยใจจริงๆอีกวาระหนึ่งท้ายที่สุดนี้ก็ขอรัตนาคุณประสีรัตนาัยและรัศมีกำลังฤทธิของพเบลพระคุณหลวงพ่อวัดปรงลามตลอดทั้งอานุภาพแห่งพระสม,มกายจงเล้ยมรวมกันเป็นภาระวะรัตรัจ ปกป้องคุ้งครองพระเลสพระคุณท่านเหล่าคุณพระเทพญานมหามุนีหลวงพ่อธรรมะจิโยให้มีความกเกษมปลอดภัยมีสุขภาพราพ่างกายและจิตใจเข้มแข็งสามารถที่จะเผยแพร่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านทางวิชาธรรมก,กายให้จเจริญรุ่งเรือง สืบไปชั่วกาลนานและขออนุภาพดังกล่าวได้ปกป้องคุ้มครองศรัทธาสาธุรชนผู้มีบุญทั้งหลายผู้ที่มีโอกาสได้มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านทุกคนให้มีความปลอดภัยไร้โรคให้มีโชคให้มีลาภให้มั่งมีสีสุขทุกสิ่งทุกประการเทอญ